กดติดตามช่อง Shift and Review ของเราก่อนเลยครับ ที่นี่คุณจะได้รับข้อมูลล่าสุด และรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ ที่กำลังมาแรง และวันนี้เราจะพาคุณมาชม Nissan Navara กระบะรุ่นปี 2026 ที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ด้วยสมรรถนะที่ทรงพลังดีไซน์ทันสมัย และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรีวิวนี้จะเจาะลึกในด้านสปอร์ตสเปค และฟีเจอร์ต่างๆ ที่รถคันนี้มอบให้ Nissan Navara 2026 โดดเด่น ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่ง และหรูหราตัวถังภายนอกถูกออกแบบ ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่ และไฟหน้าเลดที่เป็นเอกลักษณ์ให้ภาพลักษณ์ดุดัน แต่ยังคงความพรีเมียมเหมาะทั้งการขับขี่ในเมือง และทางออฟโรดอีก ทั้งยังออกแบบให้มีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น เพิ่มทั้งความสปอร์ตและความประหยัดน้ำมัน ขุมพลังใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ที่สมดุลทั้งแรงและความประหยัดโดยมีทั้งดีเซลและเบนซิน ที่ให้แรงม้าสูงรองรับการบรรทุกหนัก หรือการเร่งแซงได้อย่างมั่นใจระบบการสะเทือนที่พัฒนาขึ้น ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและทนทานไม่ว่าจะขับบนถนนเมือง หรือเส้นทางทุรกันดาร ภายในห้องโดยสาร Navara 2026 ให้ความสะดวกสบาย และหรูหราวัสดุพรีเมียมการตกแต่งทันสมัย และพื้นที่กว้างขวางคอนโซล หน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัล และจออินโฟเทนขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่นั่งถูกออกแบบ ให้นั่งสบาย พร้อมพื้นที่ขาแบบกว้างเสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกลดลงทำให้การเดินทางไกลผ่อนคลายยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Navara 2026 จัดเต็ม ด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน Blind Spot Monitoring และเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้การจอดและการขับในพื้นที่แคบง่ายขึ้นโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงเพิ่มความมั่นใจให้ผู้โดยสารทุกการเดินทาง สำหรับสายลุย Navara 2026 มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะโหมดการขับหลายแบบ และ Hill Descent Control ช่วยให้ขับได้ลื่นไหล ในทุกสภาพถนน พร้อมพลังลากจูงที่แข็งแกร่งเหมาะสำหรับลากเรือรถพ่วงหรืออุปกรณ์หนัก ด้านความประหยัดน้ำมันก็ดีขึ้น ทำให้ค่าใช้จ่ายลดลง โดยไม่เสียสมรรถนะถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวทั้งความแรงความคุ้มค่า และความอเนกประสงค์เหมาะทั้งคนทำงานครอบครัว และนักผจญภัย Navara 2026 จึงเป็นมาตรฐานใหม่ของกระบะสปอร์ตที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัย และความทนทาน นี่คือรีวิว Nissan Navara 2026 จาก Shift and Review หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการอัปเดต และรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ กดไลค์แชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง ด้วยนะครับ เสียงตอบรับของคุณคือแรงบันดาลใจของเรากดติดตามไว้เลยแล้ว เจอกันใหม่กับ Shift and Review